สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไป เช็คอันดับนะครับเว็บไซต์ของเรานะครับบน Google นะครับว่า เว็บไซต์ของเรานะครับจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราทำเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมีการเช็คอันดับนะครับว่า เว็บที่เราทำนะครับ ติด Google หรือยังนะครับ แต่การ ที่จะให้เว็บไซต์ของเรานะครับติดอันดับบน Google มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ มันมีความซับซ้อนนะครับ ต้องทำ SEO ที่ ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ ต้องรักษาอันดับนะครับหลังจากที่เราติดอันดับแล้วนะครับ เว็บไซต์ที่จะมาแนะนำนะครับคือคือเว็บไซต์ serprobot นะครับ serprobot ก็ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ serprobot นะครับ อันนี้นะครับ จากนั้นครับให้เราคลิกไปที่เว็บไซต์นะครับ เมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์ serprobot เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำเว็บไซต์เสร็จเราก็มาเช็คอันดับกันเลยนะครับเราจะใช้บริการ Free Checker นะครับ Free Ser Checker นะครับ ยู อาร์ แอล นี้นะครับอ๋อขอโทษนะครับเมนูนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับให้เรานะครับเลือกนะครับ อ่าเลือก อ่าเป็น Region นะครับเป็น Google Thailand นะครับเพราะว่าเราทำเว็บไซต์ในประเทศไทยใช่ไหมครับ อ่านี่เป็น Thailand นะครับ Google Thailand นะครับต่อไปนะครับตัวนี้เป็น Choose นะครับอ๋อขอโทษนะครับตัวนี้เป็น Choose your device นะครับเราจะเช็คนะครับว่า อันดับของเว็บไซต์เรานะครับบนการค้นหาผ่าน คอมพิวเตอร์นะครับผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตนะครับตรงไหนจะ อันดับยังไงนะครับ ก็สามารถเลือกนะครับเลือกได้เลยนะครับผมเลือกเป็น เป็น Desktop ก่อนนะครับ Desktop ก่อนผมก็ใส่โดเมนของผมเข้าไปนะครับ ที่ต้องการเช็คนะครับ อ่านะครับแล้วก็ใส่ keyword นะครับตรงนี้ ผมใส่ keyword เข้าไป รับทำเว็บไซต์เชียงรายนะครับแล้วก็ รับทำเว็บไซต์ ผมใส่ keyword นะครับสอง key นี้เข้าไปนะครับ เป็น desktop นะครับ อันนี้เป็น ชื่อเว็บไซต์ของผมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคำค้นหานะครับ ที่ผมอยากทราบว่า รับทำเว็บไซต์เชียงรายนะครับ เว็บผมจะอยู่ใน ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นการค้นหาแบบ เดสก์ท็อปนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ยังไม่ได้เลือกแบบ mobile นะครับ จากนั้นนะครับก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็กด Check Search Now ตรงนี้นะครับก็จะมี การประมวลผลนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบนะครับ แสดงผลออกมาแล้วนะครับหนึ่ง keyword นะครับ สอง keyword นะครับ โอเคมาดูกันนะครับ keyword รับทำเว็บไซต์เชียงรายนะครับ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ บนหน้า Google นะครับ แล้วก็ keyword รับทำเว็บไซต์ นะครับ แล้วก็ Space Bar หนึ่งที เชียงราย อยู่ใน ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาเช็คแบบมือถือนะครับผม เมื่อกี้เช็คแบบ เดสก์ท็อปไปแล้วนะครับ ต่อไปเช็คแบบ mobile กันบ้างนะครับ keyword ตามนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ Check Search Now ใน mobile นะครับ อันดับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือ อ่า ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ รับทำเว็บไซต์เชียงรายขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ ก็เป็น ยี่สิบ นะครับผม ถ้าหากเราอยากจะดู เว็บไซต์ไหนนะครับ ที่นะครับ keyword นี้นะครับ สิบ อันดับแรกนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ มีเว็บไซต์ไหนบ้างนะครับ ก็จะแสดงผลออกมานะครับ มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า เราก็ เข้าไปดูเว็บของเขานะครับ เป็นตัวอย่างได้นะครับ ว่าเขาทำไงให้ติด หน้าแรกของ Google ได้นะครับ ซึ่งการทำ SEO ให้ติดหน้าแรกของ Google ก็ถือว่าเป็นความซับซ้อนอย่างหนึ่งนะครับ ที่คนทำเว็บไซต์จะต้องมีทักษะนะครับ ที่ต้องมีทักษะแล้วก็ ถ้าเว็บไซต์ของเราติดหน้าแรก Google แล้วนะครับ เราต้อง ทำ ranking นะครับ ให้เว็บไซต์ของเรา คงอยู่ในหน้าแรกต่อไปนะครับ ก็จะ เป็นการเขียนบทความเพิ่มเข้าไปนะครับ ปรับแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับผมก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ เว็บไซต์ Free Search Checker นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องครูเชียงรายด้วยนะครับ สวัสดีครับ